ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับในวันอาทิตย์นะครับ ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนธันวาคม หกแปด นะครับ ก็ก่อนหยุดนะครับ ก็เร่งงานแผงนี้นะครับ ในการก่อให้จบนะครับ แล้วก็ยาแนวได้เป็นบางส่วนแล้วนะครับ ก็ หลังจากเปิดงานนะครับ ปี หกเก้า ก็จะเริ่มการยาแนวนะแผงนี้ทั้งหมดนะครับ ครับก็พามาอัปเดตหน้างานกันนะครับ ที่บ่อตกปลา วี พี เก้าสิบเก้า นะครับ นี่ของบริษัทซิตี้ระยองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับ ที่ เน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกำแพงหินกันดินนะครับ ที่มีขนาดสูงและใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับผู้ติดตั้งกำแพงหินนะครับ ก็ทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็เป็นผู้ติดตั้งนะครับกำแพงหิน ที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงตัวนี้นะครับ เพื่อท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ ก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องผลงานนะครับ มากมายหลายร้อยชิ้นงานนะครับ ครับกับผลงานมากมายหลายร้อยชิ้นงานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้ชมกันนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นผลงานที่มีขนาดใหญ่และสูงมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ด้านหน้านะครับ แผงตัวนี้ก็จะเป็นบ่อกุ้งนะครับ ความลึกลงไปอีกสามเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอรอชมนะครับว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับ ก็แผงนี้นะครับ ตั้งแต่รากฐานจนขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็เกือบสิบสองเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูใน รูปก็ดูเหมือนจะเล็กนะครับ ถ้าใครได้ติดตามแต่เริ่มต้นนะครับ ค่อนข้างที่จะลึกและสูง นะครับ มากนะครับตัวนี้นะครับ